สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มีท่านหนึ่งไลน์มาถามผมว่า ในการตรวจประเมินไม่ว่าจะเป็นการตรวจประเมินภายในหรือที่เราเรียกว่า ไอ คิว เอ Internal Audit หรือการตรวจประเมินภายนอกจากหน่วยงานภายนอกหรือจากลูกค้า ตอนนี้ในการตรวจพบข้อบกพร่อง Auditor มักจะไม่แบ่งแยกประเภทว่าเป็นประเภท Major Minor หรือว่า Observe นะครับ คำถามก็คือถามว่าผิดข้อกำหนดหรือไม่นะครับ คำตอบก็คือไม่ผิดข้อกำหนดนะครับ ไม่ผิดนะครับ Auditor จะเขียนเป็นข้อบกพร่องอย่างเดียวก็ได้ ไม่ต้องแยกว่าเป็นข้อบกพร่องแบบ Major Minor หรือว่า Observe นะครับ สามารถเขียนได้ แล้วถ้า Auditor ยังบางท่านยังแยกประเภทว่าเป็น Major Minor ถามว่าผิดข้อกำหนดไหม คำตอบก็คือไม่ผิดข้อกำหนดนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำระบบ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง หรือ ไอ เอส โอ slash ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ไม่ต้องแบ่งแยกประเภทว่าเป็นข้อบกพร่องแบบ Major Minor หรือ Observe ก็ได้นะครับ หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะนำความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการเขียนข้อบกพร่องหรือว่าเขียนคาอย่างมืออาชีพมาให้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ